สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อสมชัยนะครับ พ่อสมชัยเพิ่งฝันอีกแล้วนะครับ ว่าเลขออก3ตัวหางเดียวงวดวันที่16กรกฎาคม67นะครับ ได้ซื้อไว้แล้วนะครับเพื่อที่ซื้อไว้ตัวใดเลขของตัวใดตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมมาจะไปนำ เพราะว่าจัดทำมีคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไว้นำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ที่แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อสมชัยนะคะงวดนี้เพิ่นฝันบ่หลายนะคะฝันหน่อยๆฝันว่าได้ไปซื้อเลขนะคะ จำได้ทั้ง3ตัวนะคะ เราก็เลขออกนะคะ เลขออก จำได้อีกทั้ง3ตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ เห็นพ่อใหญ่นอนมันบ่สบายเป็นหยัง
โอ้ยเป็นหยังกันยานง่วนนี่แหละ
อ๋อไป
เป็น
อ๋อเลี้ยงงัวไปเกี่ยวหญ้าให้งัวป้าจะมาขยันแต่งัว หญ้าเต็มรถเลย
โอ้ยมันกินอิ่มมาแล้ว เนี่ยเป็นรถสองสอง
หน้าฝนมืดหยานบอกเนี้ย
หลายตัว ไอ้ปนั้น
งัวมีจักโต
หาง่วนสองตัว ใช่ไหมมัน
เป็นราคาบ่เดี๋ยวนี้งัวขึ้นราคาไป
โอ้ไปไหนอ่ะ
บ่ค่ะ
มาค่าช่วงตัวกล้วยจะลงครับ กล้วยลงตัวละแสนมาอยู่ตัวละ20,000
ว้ายมันก็ขาดทุนตัวนี้
แม่ละหมื่นแม่นั่งไปแล้ว
อ้าว บ่เป็นตาเลี้ยงตัวนี้
จะเดือดเลยนะคน
ขาดทุนมันบ่ค่ะ
คือว่าตัวให้ขาด
แล้วงัวขึ้นราคาบ่
เมื่อราคาอยู่ตัว ราคาเนี่ย หลายแต่ ได้อยู่ปีละหมื่น
บ่ค่ะ ได้ยินว่าฝันว่าจังใดเว้าให้ลูกให้หลานฟังนำแหน่เป็นตาได้เงินบ่วัน
โอ้ยว่าจะได้ฝันเป็นตัวแค่
ค่ะ มีเขามีรุดค่ะ
เอ๊ะแปลกเลย
พ่อสมชัย แม่เราไปไส
มันน่าจะเป็นขนาดเจอกับยาย
บ่ค่ะ อ๋อไปเกี่ยวหญ้านำกันสองคน วันนี้ฝันเป็นโตบ่หรือว่าเตียว
ได้เป็นตัวเลยไหม
บ่ค่ะผู้ใดมาบอก
แล้วก็ ถ้าว่ามันนั่น มันออกเลขออก เขียน อะไรบอกลูกไส้ว่าถือเลขว่ามันเลขไว้เบิ่ง994มันเลขออก995พะนะ
ฝันว่าเลขออก
เออออก มา โอ้ยพอถือมันเป็นตัวหนึ่งมาท่าน
พ่อฝันว่าซื้อเลขไว้994เลขออก995บ่ค่ะ
นั่นละ
ในฝันเลขบ่ถูก
ไม่ว่าถือ โอ้ถือยับเป็นตัวหนึ่งทั้งไข่กัน
ตื่นขึ้นมาว่ามันเลขออกแล้วก็มันจริงบ่ทันออกมันบ่ค่ะ
บ่ท่านดอก
ฝัน
ว่า ลูกไส้ ถือเสือก็เห็นมันบังไว้แล้วกันเนาะ
ฝันว่าผู้ใดว่าเลขออกแล้ว
เพราะว่าเลขออกแล้วดอกมันพูดอะไรนะว่า คนกันแลว่าเหมือนอย่างเงี้ย ก็คือ เลข994มันออก995
ค่ะ
ก็ยังว่ามันถืออยู่นี่
อืม
ถือ500ป้าต้องถือเลขหลายทั้งสิบคนนะ ถือเลข3ตัว
เพิ่นถือ500แต่ว่าพ่อน่ะซื้อ994มันบ่ค่ะในฝัน
994
คู่เพิ่นถือเพิ่นซื้อ995
เขาหาผู้ลูกใต้ไป
แสดงว่าเลขออก995
เขาก็หาก็ถ้า
แต่ว่าของพ่อแต้มหนึ่ง
เลขจังไรจังไง นี่แหละนอนอยู่นี่แหละคือฝันมันฝันโดนมันได้เลขออกมันวันที่ไหน
วันนี้วันที่10ฝันมื้อใดเนี่ยค่ะฝันว่าเขาเจ้าถือเลข995เลขออก
ฝันอยู่นี่แหละ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันมันขึ้นแหละพ่อเลยซื้อ
จ้า
เอาบบินมาเบิ่ง ออกเข้าหาโอ้ยผิดแจนหนึ่งคนแม่งยังได้ก็ได้
<laughs> พ่อซื้อฝันว่าได้ซื้อเลข994ฝันว่าได้ซื้อไว้
ไม่บินนี่นะเห็นตัวเลขนี่เรื่องเลขข้างหน้ามา
บัดนี้เลขบัดในฝันเลขบัดออก995พ่อก็เลยจมว่าบ่ถือแต้มหนึง
แล้วก็มาถึง วันลูกซอยแลนมาไปถือโจ้สั่น
อืม
เขาที่มันเลขทะเบียนรถมัน
อืมพ่อเคยฝันแบบนี้บ่แล้วมันออกบ่
บ่
บ่เคยฝันจักเทื่อบ่คะ
ไม่ฝันแบบนี้จ้ะ
แปลกเนาะ จำได้แค่3 โตบ่รางวัลที่หนึ่ง
สามตัวเลยเหรอ
เพิ่นบ่ว่า6 โตบ่
บ่
เราเพิ่นบอกบ่ว่าข้างล่างออกหยัง
บอกจะรอดเสด็จเป็นว่าเลขก็ถือ หมาเฮา ลูกมาหมาเฮาคนยางมา
อ๋อเลยตื่นก่อน
เด็ก
ได้บ่รู้เลยว่าข้างล่างออกหยัง
บ่รู้เลย
พ่อก็บ่ถามเพิ่นเนาะว่าข้างล่างออกหยังข้างบนออก995 เลขออกบน
บอกได้ไปสัมผัสมัน
ย่างโอ้พ่อสายหมดสัมผัสแล้ว
ได้ยังว่านั่นก็ได้ <laughs> ตกไก่
คนละโต แล้วแม่บ้านบ่ฝันบ่คะแม่บ้านบ่ฝัน
โอ้ยฝันว่าเที่ยวได้
ส่วนมากพ่อจะเป็นคนฝัน
ถ้ามันไหนมันที่เขาหลอดมันตัวจะเป็น
ก็บ่แน่นะพ่อเนาะแต่ว่าในฝันลูกชาย
สามตัว
ในฝันลูกชายถือ500เงินสรุปว่า พ่อฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าซื้อเลข994แต่ว่าในฝันน่ะลูกชายบอกว่าเลขออก995ลูกชายพ่อถือ500เงินนะคะพ่อบอกว่าโอ้เสียดายเลขแต้มเดียวนะคะเกือบถูก3ตัว แต้มเดียวก็ซื้อ994เลขออก995ในฝันนะคะ แต่ว่าเลข2ตัวออกอีหยังบ่ทันได้รู้ตื่นก่อน
แต่เดี๋ยวตอนมาเอา
มาเฮาฝันเราสิแจ้งมันบ่ค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นซื้อเลขไว้994ความเป็นจริงเลขออก995นะคะ
วันที่สองเนี่ยลุกขึ้น ที่สองมันเฮาบักจ้าบักจ้ายางมานี่
บ่ค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ บ่แน่นะว่าอาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งเลข995นี่บางครั้งอาจจะออก3ตัวท้าย3ตัวหน้า3ตัว
คืออยู่
3ตัวหมุน2ครั้งไหมคะ
นั่นแหละ
ก็บ่แน่อาจจะเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเป็นได้หลายรางวัลแมันบ่ค่ะ
แต่รางวัล
เพราะว่าได้ซื้อเลขไว้จักโตมันบ่
บ่ บ่ฝัน
ความเป็นจริงนี่ได้ซื้อบ่994นี่
โอ้ยเจอสักครับนี่แหละ
บ่นอกเหนือจากความบ่แม่นความฝันน่ะแหมได้ซื้อไป
บ่ทันได้ซื้อไว้
บ่ทันได้ซื้อแต่ว่าฝัน
บ่ทันได้ซื้อไว้บ่ทันคิดว่าพ่อได้ที่ฝัน ไว้พระก็เลยนอนเลยฝัน
ไหว้พระละนอน
หมาก็ว่าเฮาอีก หมาเฮาหมา หมาก็แรงมันมาตัดหมาตัวนี้ตัวนี้ผูกไว้
เลยตื่น
ไว้มันไปหาเที่ยวกลางคืน
เลยบ่ทันถามจอยว่าเลขล่างตัวใด
ไม่ถามกันนะ
ฝันจำได้ทั้ง3ตัวเลยเนาะ
รู้สามตัวเห็นว่า นี่ว่าบินแล้วบินแล้วว่าบินแล้วมึง นี่ผิดแต้มเดียวกดแมวเนี่ยตัวนั้น
<laughs> คันเป็นความเป็นจริงแต่เสียดายเนาะพ่อเนาะซื้อ994ออก995
เท่าไหร่
สรุปว่าพ่อฝันหน่อยๆซ้ำนี่มันบ่ค่ะ
ฝันนี่แหละว่าได้ฝันอีกแล้ว
ตั้งแต่เลขออกมาฝันคืนเดียวนี่
นี่ฝันทีเดียว
สรุปแล้วค่ะในงวดนี้พ่อสมชัยฝันหน่อยๆนะคะฝันว่าซื้อเลข994นะคะในฝันลูกชายเพิ่นยางมาบอกว่าเลขออกแล้วออก995นะคะเพิ่นเสียดายนะคะเลขออก995นี่ผิดแต้มเดียวนะคะเพิ่นก็บ่ถูกเพิ่นก็ตื่นเลยนะคะ บ่ฝันหลายแล้วก็บ่จำบ่ได้ถามต่อเลยว่าข้างล่างออกหยังก็บ่ถามนะคะ
รู้จัก
พอหมาเห่ามันบ่ก็เลยตื่นนะคะ
มา
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะก็มาลุ้นนำกันว่าบางครั้งฝันว่าออกแล้วมันก็ออกได้อีกนะคะ
มากัดกัน
คันมันเลขอัน สลากกินแบ่งจะเป็นใกล้เคียงมันบ่อัน1995อัน1994
นี่เลขใช่รางวัลที่หนึ่งเป็นแบบ
คันเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งจะเป็นรางวัลใกล้เคียงอยู่ในนี้นะคะ เพิ่นฝันบ่หลายฝันว่าซื้อเลขไว้994ลูกคนแลนมาบอกว่าเลขออกแล้วออก995นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำได้ทั้ง6ตัวอุ้ย ฝนมาแล้วพ่อ
ฝนตกเวลา
มืดตึ๊บเลย ตกเที่ยวขนาด
ตกเกี่ยว
เที่ยวแต่ทางเข้านี่เนาะ
ถ้าพูดฝนแห้งมั้งน้องแรก
ตกบ่แห้งแต่ว่าตกทุกมื้อที่บ้านหนูน่ะ ตกเรื่อยๆค่ะน้องแว้งรอนครนี่น่ะ
น้องแรกเป็นบ่ น้องแรกผลิตเนี่ย
จ้าแม่
ผลิตเรียนผลิตตายแล้ว แม่ผลิตในบ้านแล้ว79ก็จะหล่นในเสาในมาพาด
เพิ่นเกิดก่อนพ่อบ่
โอ้ยเกิดก่อน น้องแรก เป็นก้อนละมัน5 ปีนี่ละ
ครับกับวางบาย FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพ่อสมชัยนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อสมชัยฝันอีกแล้วฝันว่าเลขออก3ตัวหางเดียววันที่16กรกฎาคม67นะครับ ฝันว่าเพิ่นซื้อเลขไว้994เลขออก995นะครับ เสียดายนะครับ แล้วก็ตัดเป็น2ตัวก็เป็น99กับ95นะครับเพิ่นก็เน้นให้95นะครับกับ995นะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็วางมา FC และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ยินดีเพียงส่ำนี้ พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ